นี้มาร่วมงาน แคส ครั้งแรกแล้วเหรอคะ
ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้มาร่วมในงาน แคส ค่ะ ก็คือดีใจมากๆได้มาในนามศิลปินเดี่ยวค่ะ
อ่า
เสียงดัง
วันนี้วันนี้เรามาร่วมงานอย่างเดียวเดินพรมแดงอย่างเดียวหรือว่ามีโชว์หรือมีอะไรด้วย
เอ่อปีนี้ไม่ได้มาโชว์ค่ะ เพราะว่าเนื่องจากเพลงของหนูก็เพิ่งจะออกด้วยอะไรอย่างเงี้ยหวังว่าปีหน้าจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ แคส นะคะ
อ่าเอางั้นถามถึงเพลงของเราเลยเออเป็นยังไงบ้างเพิ่งเปิดเพิ่งออกไป
ได้ค่ะ ค่ะก็เพลงของเบนนะคะ ตอนนี้ออกแล้วนะคะ ชื่อเพลงว่า I'm a Loser ค่ะ ก็เป็นเพลงช้าๆ เศร้าๆนะคะ ที่สามารถแบบเปิดฟังได้ในรถตลอดแน่นอนค่ะ
ได้ข่าวว่าเปิดตัวแรงมากเออไม่เบา
เสียงดังมาก
feed feedback เป็นยังไงบ้าง feedback
feedback ดีมากเลยค่ะ ก็คือมีแฟนคลับหลายๆ คนแบบว่าชอบทั้ง เอ็ม วี แล้วก็ชอบเพลงมากดีใจมากๆเลยค่ะ แบบคิดไม่ถึงเลยว่าจะมีคนชอบแล้วก็คอยดูคอยฟังเราอยู่อย่างนี้ค่ะ
ชื่นอกชื่นใจแค่ไหน
อะไรนะคะ
ชื่นอกชื่นใจแค่ไหน
ชื่นใจมากค่ะ เพราะว่ารู้สึกมีกำลังใจในทำผลงานต่อไปค่ะ
เรามีเตรียมไปเจอแฟนๆบ้างไหมคะกับเพลงเนี้ยเรามีเตรียมตัวไปเจอแฟนๆงานไหนบ้างไหมคะเรามีเตรียมตัวไปเจอแฟนๆงานไหนบ้างไหมอ่ะ
ก็จริงๆ ตอนนี้เร็วๆนี้ก็จะมี stage ให้ได้ชมกันนะคะ คาดว่าจะมีงานเร็วๆนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
เราจะได้เราจะได้รู้งานที่ช่องทางไหนบ้างคะเบน
ค่ะ ก็สามารถติดตามงานของเบนนะคะ ได้ทางช่องทางเลยนะคะ Instagram ค่ะ เบนข้าวขวัญ Official ค่ะ
แล้วอย่างเจ้าของเพลงนี้นี่เขามีแบบว่าชมมีพูดถึงบ้างไหม
ก็เอ่อให้กำลังใจตลอดค่ะ ตลอดโปรเจกต์เลยเขาก็เอ่อคอยอยู่แบบอยู่ข้างๆเป็นกำลังใจให้แล้วก็แบบอะไรที่แบบบางทีเราทำไม่ไหวหรืออะไรเงี้ยเขาก็คอยช่วยคอยเสริมตลอดค่ะ
เขามีเป็น commentator ไหม commentator เลยไหม
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยคอมเมนต์หรอกค่ะคือแบบเขาก็จะพยายามฉีดยาตลอดเวลาแบบอวยว่าแบบเออดีแล้วพอแล้วดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตัวเราก็คือว่าพอพอใจกับซิงเกิลแรกของเราด้วย
ใช่ค่ะพอใจมากๆเลยค่ะ
อยากฟังเสียงอะแต่ว่าต้องให้เพลงนี้จบก่อนเออเพราะเขาบอกว่าเราร้องสดเพราะมาก
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีมีแฟนๆแบบว่ามาให้กำลังใจเราตามช่องทางอื่นๆยังไงบ้างไหมคะ
ก็เออจริงๆเหมือนพอเริ่มมีเทรนด์ทวิตบ้าง หรือว่ามีคนเห็นผ่าน TikTok บ้างอะไรบ้างเงี้ยก็เริ่มมีเข้ามาผ่านทางโซเชียลบ้างแล้วก็มีมาตามงานบ้างค่ะคือดีใจมากๆ เพราะว่าไม่คิดว่าแบบเออชีวิตที่เป็นศิลปินของเรามันจะเริ่มประสบความสำเร็จขึ้นแล้วค่ะ
ก็เรียกว่าเปิดแล้วก็ปังเลยเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วว่าเราเตรียมตัวกับตรงนี้มานานแค่ไหนอะ
จริงๆกับเพลงนี้ทำงานมาเป็นปีเลยค่ะ กว่าที่จะทุกอย่างสำเร็จลุล่วงมาได้ข นาดนี้คือเตรียมตัวเตรียมงานมาเยอะมาก เพราะว่าด้วยความที่ต้องทำเองทุกอย่างมันก็เลยต้องละเอียดนิดนึงค่ะ
เราคิดว่าปีนี้เนี่ยเราจะมีซิงเกิลสองมาเลยไหม
ปีนี้ซิงเกิลสองมีแน่นอนค่ะ ตอนนี้กำลังเริ่มกระบวนการในการทำงานแล้วค่ะ คาดว่าภายในปีนี้แน่นอนค่ะ จะได้ฟังซิงเกิลสองค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงสดๆกันสักนิดนึงเนาะ
ได้ค่ะ เขาร้องสองเพลงเลยค่ะ
จริงเหรอ ต่อกันเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้น้อง